ค่ะเรื่องแตงโมตอนนี้ที่คุณอัจฉริยะบอกว่าอยากรื้อคดีมาทำใหม่แม่คิดเห็นยังไงบ้าง
ก็เราอายุ 62 จะ 63 แล้ว แล้วเราก็เป็นคนอ่านหนังสือพิมพ์ตามคดี สมัยแม่ก็จะมีคดี เด็กผู้หญิงโดนข่มขืนเตือนใจ คดีผู้หญิงเสียชีวิตแบบผิดปกติและมีข้อสงสัยในประเทศน่ะ คือแตงโมภัทรธิดาอยากมองให้ว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่ผู้หญิงโดนทำร้ายอยู่ในประเทศนี้ค่ะ อย่างนวลชวี อย่างสยามนและเชอรี่แอนแดนแคน เชอรี่แอนแดนแคนตัดสินคนกระทำความผิดเรียบร้อยแล้ว 10 ปี เขารื้อคดีเราเลยได้รู้ความจริง ว่าโดนแพะ ไปอยู่ในบางขวาง 4 คน ก็เพื่ออะไรไม่รู้ แต่เราไม่ได้ไปรบกวนครอบครัวใครนะคะ ฉันเป็นหนึ่งในผู้หญิงไทย ที่ฉันยังรู้สึกว่ากฎหมายไทยต้องมีการวิธีดำเนินการกระบวนการกฎหมายไทยต้องมีส่วนปรับปรุง เพราะฉันก็เป็นเด็กนิติราม ฉันเรียนตั้งแต่รหัส 24 ตอนนั้น
แม่อยากให้รื้อคดีไหม
ไม่อย่างนั้น
แม่เห็นด้วยใช่ไหมคะที่
เห็นด้วยประชาคือเราไม่ได้ไปรบกวนละเมิดสิทธิ์ของครอบครัวแตงโม แต่เราไม่ได้เราอะจากที่เราเป็นแฟนคลับแตงโม และ แตงโมเป็นอีกหนึ่งคดีผู้หญิงในประเทศนี้ ฉันมองในมุมสาธารณะ เธอเข้าใจไหม
ค่ะ
เราไม่ได้ไปเสือกเรื่องครอบครัวใคร เรามองเป็นแบบคดีเชอรี่แอนเราเรียนนิติไงแล้วคดีพวกนี้เป็นตัวตั้ง เวลาแบบ ว่าสามารถจะรื้อได้นะ คดีโมทุกคนรู้ ทั้งประเทศว่ามีข้อสงสัย ไม่มีใครไปยุ่งเรื่องส่วนตัวใครค่ะ แต่เป็นอีกหนึ่งคดีผู้หญิงในประเทศไทย อย่างเชอรี่แอนแดนแคนอย่างสยามนใช่ไหมเราตามทุกคนตามคดีแบบนี้
ค่ะ
อยากให้คดีแตงโมภัทรธิดาเป็นคดีหนึ่งคดี อย่ามองว่าโมเป็นดาราหรือเราจะไปยุ่งกับครอบครัวใครนะคะ เป็นอีกหนึ่งคดี ที่ผู้หญิงไทยเสียชีวิตแบบมี ข้อสงสัยเยอะมาก ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องส่วนตัว เรามองเป็นสาธารณะ เนี่ย
ค่ะแม่เห็นยังไงบ้างกับที่แม่ของแตงโมบอกว่าไม่อยากให้รื้อเพราะมันไม่มีหลักฐานใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเราเข้าใจค่ะ เพราะเราเคยเจอคุณพนิดา เราเข้าใจในความเป็นผู้หญิงเราเหนื่อย เราเข้าใจในความเหนื่อยอยากให้มันจบจบคนตายก็ตายไปแล้ว คนตายมาขายคนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ในความคิดของท่าน แต่ทีนี้แต่ในความคิดของประชาชนที่ยังเป็นห่วงกฎหมายไทยและกระบวนการ แล้วฉันยังทำงานเพื่อสังคม เพื่อผู้หญิงเพื่อเด็กเพื่อใครที่เดือดร้อนแล้วฉันมีเวลาช่วยตามกำลังฉัน ฉันยังช่วยอยู่
ในส่วนตัวแม่แม่ยังคาใจเรื่องอะไรบ้างคะสำหรับคดีแตงโม
ทุกเรื่อง
แม่เชื่อว่าเป็น
คือหลักฐานใหม่คือหลักฐานเก่าที่พวกเธอปัดทิ้งอ่ะ
ตอนนี้แม่เชื่อไหมว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามันเป็นการฆาตกรรมอำพราง
อ๋อไม่ใช่ตอนนี้ตอนไหนไม่เคยเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะเราใช้สปีดโบ๊ทบ่อย ฉี่ท้ายเรือไม่มีจริงค่ะสปีดโบ๊ทเดินลุกนี่กูยังจับค่ะสปีดโบ๊ทอ่ะเอาจบถ้าใครเคยขึ้นเรือเนี่ยฉันขึ้นเรือสปีดโบ๊ทบ่อยเดี๋ยวก็จะล่องเรือไปหาโมอยู่ดึกๆหลังเที่ยงคืนก็แม่ไปเรื่อย
ไม่ทำไมอะแม่
แม่เห็นผี
แม่สัมผัสอะไรได้บ้าง
แม่เป็นเด็กเห็นผีไหนๆเรามี sense ด้านนี้ เราให้หวยแม่นอยู่ก็เราอาจารย์รับงานรีวิวพวกสายมูไปยันลาวและฉันถวายตัวเป็นนางรำพญานาคตั้งแต่ ใช้ชีวิตแบบบ้าๆบอๆที่อีพวกนักข่าวปัญญาอ่อนบอกอ่ะ กูเป็นพญานาคถ้ากูเป็นบ้ากูยอมเป็นบ้าเพราะกูสื่อกับโม
โมมาสื่ออะไรกับแม่บ้างอะคะ
ก็ถึงบอก ก็ อันนี้มีผู้ใหญ่ที่น่านับถือด้วยคุณหมอด้วย เราไม่รู้นะ แต่อย่าไปคิดแทนโมค่ะ
ตอนที่โมมาสื่อกับแม่โมอยากได้รับความยุติธรรมไหมแม่
ไม่ว่าใครไม่ว่าดวงจิตจะบริสุทธิ์ขนาดไหนโมไม่ใช่พระคริสต์ค่ะโมไม่ได้มารับความเจ็บปวดเพื่อไถ่บาปมนุษย์โมเป็นอีกหนึ่งดวงจิต ที่ยังไม่ถึงที่ตายค่ะท่านเหมือนแบงค์เลสเตอร์และถ้าใคร บิดเบือนเรื่องความจริงพวกนี้ได้รับผลหมดค่ะฉันเชื่อในอีกระดับ feel นั้นค่ะ
แม่คิดว่าดวงวิญญาณของโมยังอยู่ตรงนั้นไหมคะ
ไม่อยู่ตรงนั้นดวงจิตของเราทุกคนร่างกายนี้มันแค่สมมุติเราใช้ดวงจิตเราอะไปในหลายภพหลายภูมิหลายชาติแต่ตอนนี้ยุคสุดท้ายของโลกแล้วไง มันเป็นกาลียุคแล้วไงคือแม่ศึกษาเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรเพราะแม่เห็นผีตั้งแต่เด็กแม่ก็เลยศึกษาแยกเรื่องพวกนี้ทั้งปรัชญาศาสนาแล้ววันหนึ่งฉันก็เลยไม่กลัวตัวฉันไม่ใช่ของฉันฉันสามารถจะเปลี่ยนร่าง ที่เป็นของฉันเลยคือดวงจิตดวงเดิมหัวใจดวงเดิมนี่แหละแล้วหัวใจโม ก็ยังเรายังรู้สึก เวลาเราสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน แล้วบางวันถ้าเราคิดถึงโมเราก็จะไปเลยล่องเรืออยู่ในบริเวณนั้นจะมี feedback กลับมาจากพื้นน้ำมั่ง ไปน้ำนิ่งๆไปนั่งเปิดไลท์จุดธูปรอธูปหมดหนึ่งดอกตามความเชื่อของฉันนะ แล้วฉันก็เห็นนู่นเห็นนี่ที่ฉันพูดก่อนนะ ก่อนจะเห็นบาดแผลบนตัวคนฉันเห็นเป็นภาพขาวดำ ก่อน ตอนนั้นเป็นบ้าคืนงานหมดเลย ปีนั้นนะตั้งแต่โมตกน้ำฉันยังเป็นบ้าอยู่นะคะระวังด้วยล่ะ
แล้วตอนที่แม่สื่อกับโมอ่ะแม่เห็นสื่อกันยังไง
เห็น เป็นแวบแวบแวบ
เป็นแบบ
เหมือนเขาจะแล้วยิ่งตอนไปโดนวางยาสลบ เขาเหมือนแบบมีวิญญาณมาสื่อหลาย หลายอย่าง แล้วเราก็เลยมั่นใจว่า ถึงยังไงเราต้องได้ผลกระทบด้วย เราก็เลยต้องย้ายที่อยู่ด้วยเราจะต้องทิ้งพวกสมบัติทิ้งเงินทิ้งอะไรยอมอ่ะคือเราต้องยอมเสียบางอย่างเพื่อรักษาบางอย่างไว้
ณตอนนั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบคือมีคนมาขู่หรือว่ามีอะไรไหม
มันก็มีคนมาเตือนมาอะไรแต่เราคือถ้าในระดับแม่ไม่ได้ไปก้าวก่ายหรือไปอะไรใครแม่มองในระดับเพราะแม่เป็นเรียนนิติศาสตร์ด้วยแม่มองในระดับเรื่องกฎหมายไทย มองในระดับมุมสาธารณะว่าถ้ากระบวนการกฎหมายมันมีข้อสงสัยอันเนี้ยลูกหลานเราจะอยู่กันยังไงแม่ต้องการแบบความยุติธรรมที่มันเป็นสาธารณะไม่ใช่ว่าเป็นโมแล้วเรามานั่นเป็นผู้หญิงที่อย่างสยามนอย่างเงี้ยอย่างสยามนเราก็ตาม ใช่ไหมอย่างตอนรื้อคดีเชอรี่แอนแดนแคนตอนนั้นแม่ก็เรียนอยู่ รื้อคดีอะ10 ปีมาแล้วว่าโคตรเลิศน่ะแล้วมารู้ความจริงอะซึ่งตอนดำเนินคดีตัดสินคนผิด4 คนไม่เป็นความจริงเลย อันเนี้ยมันเป็นบาดแผลมันเป็นข้อบกพร่องมันเป็นแบบตาบาปของกระบวนการ ยุติธรรมไทยซึ่ง อย่าปิดหูปิดตาคนไทยเลยท่านปรับปรุงกระบวนการฉันไม่ได้มาจี้เป็น private ฉันจี้เป็น public เพื่อประโยชน์ของลูกหลานไทย ขอคดีโมเป็นคดีตัวอย่างนะท่านไม่ได้ก้าวก่ายครอบครัวใคร
ไม่คิดว่าโมจะได้รับความยุติธรรมไหมคะสุดท้ายแล้วอะ
ได้ เพราะในประเทศสยามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พวกฝรั่งยังบอกมีศัพท์เลยว่าปาฏิหาริย์นะ ประเทศไทยมีปาฏิหาริย์ค่ะถ้าคุณรู้จักกับชาวต่างประเทศในเอเชียก็ได้ฉันไปเกือบทุกประเทศละทุกคนจะพูดถึงปาฏิหาริย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไทยแลนด์ค่ะฉันเชื่อในแผ่นดินนี้สยามประเทศพื้นที่นี้คือเราข้ามฝั่งพื้นดินติดกันกับเขมรกับพม่า น้ำไม่มีปลาน้ำไม่มีข้าวเหมือนสยามนะคะ ขวานทองนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราฉันยังร้องไห้กับดินเนี่ยฉันร้องไห้กับดินฉันแบบ ฉันยอมที่จะไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลยเพราะฉันเชื่อและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเทศนี้ ฉันเชื่อ ว่าโม อาจจะเป็นดวงลิขิต อะไรสักอย่างแต่วันหนึ่งความจริงจะปรากฏเหมือนเชอรี่แอนแดนแคนไปตามคดีนั้นโคตรเลิศคือเราเรียนนิติเราอ่านคดีดังที่มันพลิกอะ
ค่ะ
แล้ว
แม่คะอย่างเวลาใครที่จะออกมารื้อคดีแตงโมอะค่ะอย่างคุณอัจฉริยะคุณปานเทพอย่างเงี้ยเขาก็จะโดนแบบ ผู้มีอำนาจหรือว่าแบบคนใหญ่คนโตหรือว่าใครสักคนหนึ่งโทรมาแบบเตือนโทรมาห้ามอะไรอย่างงี้
ก็เขาก็ไม่อยากให้มีปัญหากันละมั้ง
แม่มองว่ายังไงคะว่ามันมีการข่มขู่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ อ๋อถ้าข่มขู่เลยก็ควรเอาเรื่องกัน จริงเพราะทุกคนน่ะมันหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นฉันดูเรื่องคือแม่แก่แล้วอะลูก คืออายุรุ่นแม่เนี่ยให้มีอำนาจให้ดุยังไงแต่มีเบาหวานมีความดันมีคอเลสเตอรอลลูกคือคุณท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าพ่อเจ้าอะไรเจ้าแม่อะ มึงมีโรคประจำตัวด้วยมึงดูอายุขัยมึงด้วย ดูลูกหลานมึงดีๆด้วย คือแม่คิดไปเรื่องสุขภาพแล้วไงว่าไอ้เฮียเจ้าพ่อเจ้าแม่มึงเดินไหวก่อนเถอะ เออ
แม่คิดว่ายังไงบ้างคะที่ในประเทศไทยเรามีการข่มขู่อะไรแบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแม่มองว่ายังไงบ้าง
คือพวก แบบแม่ไม่อยากคิดเลยแม่แบบไม่อยากพูดแต่ขออนุญาตนะคะไอ้เรื่องระบบพวกเนี้ยถุยไอ้กระจอก แค่มีพวกมีเงินมีอาวุธแค่นั้นเหรอตัวตัวเลย กับกูนี่แหละกูจะใส่ขอใส่กระโปรงบานเตะพวกมึงเลยเจ้าพ่อมึงไม่มีโรคประจำตัวใช่ไหม ผู้มีอำนาจคนรวยมึงไม่ได้รับยาประจำเนาะ ดูอายุขัยตัวเองด้วยจ้า
แม่เชื่อไหมคะว่าเรื่องนี้มีผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังจริงๆใช่
ไอ้เรื่องโมเหรออุ้ยเรื่องโมฉันไม่ออกความเห็น แต่ อยากเราอธิษฐาน ว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น ทุกอย่างจะต้องรู้ความจริงในประเทศเนี้ย
บางกระแสก็บอกว่าโมไม่ได้ตายในน้ำ แต่โมตายบนบก เหมือนอาจารย์ปานเทพเขาก็บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อันนี้มันอยู่น่าจะอยู่ในสำนวนแล้วนะเรื่องพวกนี้เราทอล์กกันมาหมดแล้วถ้าเป็นหนังฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งมือกำทราย รอยฝ่าเท้าที่ตะขอเจาะ ศพยังละลายน้ำไม่หมด ฉันน่ะ ก่อนเรียนนิติอ่ะฉันดูหนังฆาตกรรมฮอลลีวูดฉันโตมากับซีรีส์ควินซี่หมอมือปราบ Heart to Heart นางฟ้าชาลี ฉันโตมากับหนังฆาตกรรมมือกำทรายจบเลยตายไม่ปกติจ้ะ
แม่สุดท้าย อยากพูดอะไรถึงแตงโมบ้างคะ
วิแตงโมนี่เราไปคุยกับแตงโมบ่อยค่ะ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งฉันก็จะเป็นดวงจิตเหมือนโม แล้ว ฉัน เรารู้ ฉันเป็นผู้หญิงบ้าๆบอๆแบบโมงอ่ะ แต่เราไม่ได้ขายตัวเราขายคิว
จ้างได้
จริง ถึงเพื่อนเราจะเป็นกะหรี่แต่กูไม่ได้ขาย อันเนี้ยไม่ต้องมาตอแหลไม่ต้องมาบิดนู่นนี่นั่นเอาเรื่องจริงมาคุยกัน
ค่ะ ไม่ไหนบอกว่า
ไม่ใช่หลักฐาน
อ่ะ
ไม่ใช่หลักฐานเก่านะหลักฐานใหม่เอี่ยมเลยที่มันเป็นหลักฐานที่พวกคุณท่านปัดทิ้งอะค่ะ